ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องเนี่ยทักษิณในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเปิดช่องร้องนะครับอัยการสูงสุดให้กับความคิดเห็นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับในเรื่องของการที่วันนี้คุณทักษิณเองนะครับใช้วิธีการและก็ให้นะครับทนายความมาบอกกับว่าทางอัยการว่าตัวเองเนี่ยป่วยโควิดโดยมีใบรับรองแพทย์มาเพื่อขอเลื่อนนะครับแต่แน่นอนครับทางอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องและก็นัดนะครับวันที่ สิบแปด มิถุนายนนัดส่งตัวฟ้องศาลซึ่งหลายๆคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะการที่ทักษิณเดินเกมแบบนี้นะครับทนายความของทักษิณเดินเกมแบบนี้เพื่อต้องการเลื่อนฟังคำสั่งแล้วเพื่อเปิดช่องในการร้องอัยการสูงสุดนะครับให้กลับคำสั่งหรือเปล่าก็คือคำสั่งคำสั่งฟ้องเนี่ยให้กลับคำสั่งหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้อัยการปรเมศนะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับในการร้องนะครับอัยการสูงสุดเนี่ยในการร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยร้องแล้วร้องอีกตอนนี้เขาให้ร้องแค่ครั้งได้แค่ครั้งเดียวมีกฎหมายออกมานะครับมีเงื่อนไขมาว่าให้ร้องได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าตอนนั้นคดีของบอสเนี่ยร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกเนี่ยมันทำให้การยื้อเรื่องของเวลาในการดำเนินคดีออกไปนะครับจึงทำให้มีการสั่งนะครับในการร้อง อัยการสูงสุดเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดได้แค่ครั้งเดียวและนะครับเมื่ออัยการมีคำสั่งแบบนี้แล้วไม่สามารถที่จะกลับคำสั่งได้ไม่มีสามารถที่เปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องบอกก่อนว่าเท่ากับวันที่สิบแปดนี้ถ้าคุณทักษิณมาก็เท่ากับต้องส่งฟ้องอย่างเดียวคุณทักษิณอาจจะเลื่อนนะครับขอเลื่อนโดยใช้สิทธิ์นะครับทางกฎหมายได้นะครับว่าเอยอาจจะด้วยอาการเจ็บป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่คำสั่งในการสั่งฟ้องยังไงก็สั่งฟ้องอันนี้เป็นนะครับข้อมูลที่อัยการปรเมศออกมาแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีนะครับออกมานะครับในการวิเคราะห์ต่างๆนานาแล้วก็มีเบื้องหลังนะครับเพราะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าตามกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นแต่เกมการเมืองล่ะมันเป็นแบบไหนนะครับเบื้องหลังนะครับเลื่อนนัดฟังคำสั่งฟ้องทักษิณชินวัตรเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพ่วงข้อหาพรบคอมพิวเตอร์เปิดช่องร้องขอความเป็นธรรมรุ้นอัยการสูงสุดให้กับนะครับความคิดเห็นหากพยานหลักฐานใหม่ที่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงไปได้แหล่งข่าวจากสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเปิดเผยกับสำนักข่าวอิสราขณะนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มอัยการว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้นายทักษิณขอเลื่อนฟังคำสั่งฟ้องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยคณะกับ การกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พศสองห้าห้าศูนย์นอกจากข้ออ้างว่าป่วยและติดโควิดแล้วอาจเป็นการคาดการณ์ว่าจะมีคำสั่งฟ้องนะครับคดีดังกล่าวหากเข้ามารายงานตัวต่อพนักงานอัยการก็จะมีการนำส่งตัวฟ้องศาลยื่นเรื่องขอประกันตัวหากไม่ได้รับอนุญาตก็จะถูกคุมขังนะครับตามขั้นตอนของกฎหมายได้แต่ถ้าไม่มารายงานตัวและได้ ได้รับอนุญาตให้เลื่อนฟังคำสั่ง ทักษิณจะมีเวลาในการเตรียมตัวในการต่อสู้คดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด แม้อัยการสูงสุดจะมีคำสั่งฟ้องก็ยังเปิดช่องให้นายทักษิณสามารถทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมได้ เพราะคำสั่งฟ้องของอัยการสูงสุดในกรณีนี้มิใช่คำสั่งที่ชี้ขาดกรณีที่มีการโต้แย้งคำสั่งไม่ฟ้องระหว่างพนักงานสอบสวนกับพนักงานอัยการซึ่งนะครับคำสั่งชี้ขาด ฟ้องแย้งดังกล่าวกฎหมายเขียนเอาไว้ถือว่าเป็นที่สุดแหล่งข่าวระบุนะครับแหล่งข่าวยังกล่าวอีกด้วยว่านะครับปกติพนักงานอัยการนะครับกับความเห็นของตัวเองให้หากมีการร้องขอความเป็นธรรมโดยมีหลักฐานเพิ่มเติมเพียงแต่ถ้าเป็นพนักงานอัยการทั่วไปก็จะต้องเสนอความเห็นกลับมานะกับความเห็นของตัวเองไปยังผู้บังคับบัญชาอีกครั้งหนึ่งแต่อัยการสูงสุดไม่มีผู้บังคับบัญชาสามารถกลับความคิดเห็นของตัวเองได้โดยไม่ต้องเสนอผู้ใดแต่เห็นว่านะครับการขอร้องขอความเป็นธรรมพยานหลักฐานใหม่ที่ทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนไปได้ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบคดี ซึ่งเป็นไปตามระเบียบดำเนินคดีอาญาที่พนักงานอัยการผู้กลับความคิดเห็นของตัวเองเสนอผู้บังคับบัญชาเหนือตนไปอีกชั้นหนึ่งนั้นนะครับเป็นระเบียบที่ออกโดยอัยการสูงสุดใช้กับผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นแหล่งข่าวกล่าว ขณะขณะที่ก่อนหน้านี้นายประยุทธ์เพชรคุณรองอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหลังจากนี้นายทักษิณจะสามารถยื่นขอความธรรมเพิ่มเติมหรือขอเพิ่มพยานหลักฐานในคดีได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องของอัยการสูงสุดที่จะใช้ดุลพินิจเราไม่ก้าวล่วงแต่ต้องกลับไปดูระเบียบว่าหากเป็นการยื่นร้องขอความเป็นธรรมและไม่ใช่การประวิงคดีก็เป็นประเด็นที่อัยการสูงสุดที่จะนำมาพิจารณานายประยุทธ์ยังระบุอีกว่าในส่วนที่บอกว่าคำสั่งของอัยการสูงสุดถือเป็นเด็ดขาดหรือไม่จะเป็นกรณีที่สั่งไม่ฟ้องในกรณีมีความเห็นแย้งแต่คำสั่งของอัยการสูงสุดในคดีที่พนักงานอัยการเมื่อสั่งฟ้องแล้วเป็นการใช้ดุลพินิจตามขั้นตอนของกฎหมายเมื่อสั่งแล้วให้เป็นคำสั่งที่มีกฎหมายรองรับก็ต้องนำตัวมาฟ้องส่วนเรื่องร้องขอความเป็นธรรมนั้นคนละประเด็นกันเพราะคำฟ้องใดๆที่ยังไม่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงก็ดำรงคงอยู่การจะเปลี่ยนแปลงโดยมีเหตุร้องขอความเป็นธรรมเช่นแม้อยู่ในชั้นศาลแล้วเมื่อร้องขอความเป็นธรรมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นเป็นคู่แฝดหรือฟ้องผิดตัวเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมประเด็นนะครับร้องขอความเป็นธรรมไม่มีผลในการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเว้นแต่มีข้อเท็จจริงประกอบการพิจารณาต้องดูว่าเป็นเรื่องเรื่องไม่ใช่เป็นการเปิดช่องให้นายทักษิณเรื่องนี้เป็นหลักของกฎหมายทั่วไปที่ใช้กับทุกคนไม่ได้เจาะจงเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเรื่องนี้นะครับมีทั้งดุลยพินิจของอัยการสูงสุดและระเบียบของสำนักงานอัยการสูงสุดถ้าเป็นการประวิงคดีจะไม่พิจารณาแต่อย่างใดนะครับเรียกว่าประวิงคดีนั้นก็ดูแต่ละเรื่องนะครับเป็นครั้งๆไปนะครับอัยโฆษกอัยการระบุอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่อัยการออกมาในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมีการประวิงหรือเปล่ามีการที่จะเล่นอะไรหรือเปล่าก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ